สาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจ คือการมีไขมันจับที่ผนังของหลอดเลือดหัวใจ จึงส่งผลให้ผนังหลอดเลือดแข็ง ช่องในหลอดเลือดจึงตีบแคบลง ก่อให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือด หรือผนังหลอดเลือดบาดเจ็บ เสียหาย ร่างกายจะซ่อมแซมผนังส่วนเสียหาย โดยการจับตัวเป็นก้อนของเกล็ดเลือด และเม็ดเลือดขาว เลือดจึงหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจลดลง จึงเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และบ่อยครั้งการซ่อมแซมจากร่างกายนี้ ก่อให้หลอดเลือดอุดตัน จึงส่งผลให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย เหตุขาดเลือด ซึ่งอาจเกิดได้อย่างเฉียบพลัน และเมื่อรุนแรงจะเป็นสาเหตุให้หัวใจหยุดทำงานทันที จึงเสียชีวิตได้ทันทีกระทันหัน
ผมชื่อไพฑูรย์ กุลวิไลอายุ 72 ปี ป่วยเป็นโรค หัวใจเริ่มแรกวูบไปไม่รู้ตัว หลานก็พาส่งโรงพยาบาลจุฬาหมอได้ตรวจแล้วก็ทำการ ผ่าตัดครั้งแรก จะทำบอลลูนแต่หมอบอกว่า ไขมันในเส้นเลือดอุดตัน ต้องทำบายพาสเปลี่ยนเส้นเลือด3เส้น ไม่รู้ว่าจะทำไงก็ปรึกษาคุณพรหมพร เขาเคยดูแลผมเมื่อตอนผมป่วยเมื่อ3 ปีที่แล้วเขาแนะนำ Cernitin ให้ผมมาทดลองทาน Cernitin ดูพอทานครบ7 วัน หมอนัดไปตรวจเลือด พอไปตรวจเลือดผลการตรวจเลือดออกมา มันดีไขมันในเส้นเลือด อะไรดีทุกอย่าง ผมก็โชคดีอะ ที่ได้เจอคุณพรหมพรเขาแนะนำให้ทาน Cernitin ผมคิดว่าผมมาในทางที่ถูกแล้วผมขอฝาก Cernitin ไว้ให้แค่ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ให้ลองสัมผัสดูแล้วท่านจะได้เห็นผลเอง
Cernitin คือคำตอบของคนรักสุขภาพ